สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับวันนี้ครับ ยังอยู่ กับการขุดสระครับวันนี้ โอ้ยเหลือทางนิดเดียวเอง นี่ขุดละ นี่เราลงมาเอาชั้นล่างแล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูขึ้นบ่อครับโอ้เสียงดีมากเลยขึ้นบ่อเนี่ย บ่อไม่ชันมากครับแต่เสียงดีมากครับ เสียงดีตรงนี้ไม่พอเป็นเสียงดีตรงที่เทครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับคลิปนี้ ว่าไปถึงที่เทจะลั่นแค่ไหนครับดังแน่นอนครับ แปรดแปรดเลยครับ บ่อตรงนี้ก็ไม่ใหญ่ครับประมาณ2งานครับ3งาน2งานกว่าครับตรงนี้แต่จะลงเอาลึกอีกครับ รับรองครับได้สนั่นกันแน่นอนเลยบ่อนี้ ทางเริ่มอยู่แล้วครับแต่ที่เทนี่ครับหนืดตลอดเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปลั่นกันที่บ่อเอ้ยที่หน้างานกันนะครับ เป็นดินดานสมดินเหนียวครับ แปรดแปรดแน่นอนครับ เต็มครับไป เราจะไปลั่นกันครับ ดินดานครับ ไปครับพี่น้อง ได้ฟังเสียงหน่อยๆครับ ก็พอได้ฟังเสียงครับเดี๋ยวจะไปดูที่เทกันนะครับ ที่เทลั่นแน่นอนครับแปรดแปรดเลยครับ อุ้ย แต่ตามระยะทางนี่ลั่นไม่ได้ครับต้องผ่านบ้านคนด้วยครับ ต้องผ่านหมู่บ้านครับ ไม่ไกลนะครับ วิ่งไปกลับก็ประมาณ2 กิโลครับตรงนี้ครับ หน้างาน 1,000 เที่ยวครับ ได้ประมาณ400 เที่ยวแล้วครับ นี่เดี๋ยวมาดู ทางของเราที่เราวิ่งทุกวันก็จะประมาณนี้ครับ สวนยาง ฝุ่นตลบเลยครับพี่น้อง ระยะทางแค่นี้เติมมันวันละแกลลอนครับ สบายสบายครับ วิ่งไม่ไกลครับ นี่ต้องเข้าหมู่บ้านด้วยครับขับเร็วไม่ได้ครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ วันนี้เราก็ยังวิ่งกัน4คันเหมือนเดิมครับ วันละ20กว่าเที่ยวครับตรงนี้ แมคโครเล็กครับได้แมคโครตักไม่ทันครับ <laughs> ไม่เป็นครับพี่น้องไม่เป็น เดาครับเดา บีบแต่ไม่ค่อยเป็นครับแต่บีบอย่างอื่นเป็นอยู่ครับ <laughs> โอ้ยมันสะท้อนกระจกหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย สิงลิงขนตายายมาจากไหนเนี่ย มันฝุ่นเด้ตา ปิดหูดังก่อน เดาครับเดา พาไปแปรดแปรดกันอยู่ปากอยู่หน้างานดีกว่าเนาะ ลั่นแน่นอนครับ เพราะว่าที่เทมันเหนืดครับ นี่จะถึงแล้ว นี่ถึงที่เลี้ยวแล้วครับ นี่เอง ใช้เวลาออกจากบ่อมาถึงหน้างานประมาณ 5 นาทีครับ ยังไม่ได้เติมน้ำมันเลยครับวันนี้วิ่งตั้งแต่6 โมงเช้าครับวันนี้ ตอนนี้จะ9 โมง 10 โมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยถึงหน้างานแล้วครับ 1,000 เที่ยว แล้วเราจะมาแปรดแปรดไปด้วยกันนะฮะพี่น้องฮะ ไม่ตายสิ เอ้ยยุบครับเอ้ย พอได้ฟังเสียงครับ นี่แหละครับหน้างานของเรา ทางก็จะน่วมๆนะครับขนาดเอาดินดาน มาปูแล้วครับมันก็ ข้างล่างมันไม่แน่นเนาะ ไม่ นี่ละคนแจกตั๋ว ว้าว คนแจกตั๋วเสียพี่น้องเสียไปใช้บุ ไม่มีคนแจกตั๋วครับ โอ้ยหายไปใช้หน่อยเนาะ เสียไม่ว่าในตัว โอ้ยเจอแล้วครับ โอ้ยยายเอาตั๋วมาให้ครับ ถมของเจ้าของนี่แหละครับนี่เขากำลังเอาตั๋วเดินมาให้ โอเคได้ตั๋วแล้วไปกลับไปบอกกันครับ มันไลฟ์สดไม่ได้ครับพี่น้องเพราะไม่รู้เป็นอะไรครับก็เลยต้องถ่ายคลิปให้ดูกันอย่างนี้แหละเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาไปดูหน้างานกับ อยู่ที่บ่อครับว่า ลั่นแค่ไหนครับ พอได้ฟังเสียงอยู่ครับ โอเคครับใครที่เข้ามาชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รอติดตามกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม